เย้
เย้
พวกเรา
CGM48 เ
CGM48
CGM48
จ้
สวัสดี
สวัสดีเจ้
า
เจ้า
า เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CGM48 Popup Live from Home นะคะ เย้ วันนี้มีใครมาบ้างแนะนำตัวหน่อยจ้า
โอเค สวัสดีเจ้าไข่หวานเจ้า
เย้
สวัสดีเจ้าเจ้า
เย้
เย้
เจ้าเหมยเจ้า
เย
เย้
้
สวัสดีเจ้าเจติเจ้า
เย้
สวัสดีเจ้าสีตาเจ้า
เย้ สวัสดีเจ้าแองเจิลเจ้า
เย้
โอเคค่ะ ก็ทุกคนรู้ไหมว่าวันเสาร์นี้เป็นวันอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก
วัน
วันหยุด
เสาร์
<laughs> วันเสาร์นี้เป็นวันเด็กค่ะ เย
เย้
้ คือพี่รู้สึกว่ามันเพิ่งผ่านวันเด็กมาไม่นานเองนี่เรากลับวันเด็กอีกรอบแล้วอ่ะทุกคน
ว้าว ใช่
ยังเด็กอยู่เลยพวกเรา
คือมันเร็วมากเลยอ่ะก็คือเนื่องด้วยเดี๋ยวใกล้จะถึงวันเด็กแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะมาคุยกับทุกคนเรื่องเกี่ยวกับวันเด็กนิดนึงว่าแบบมีใครเคยแบบว่าไปเที่ยวที่ไหนที่เกี่ยวกับแบบว่าการเล่นวันเด็กบ้างไหม แบบสิ่งที่ฮอตฮิตในการแบบว่าไปเที่ยวในวันเด็กทุกคนแบบว่าไปไหนกันบ้าง อาจจะแบบว่าไปไหว้พระทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ปะ
ไม่ค่อยได้ไปส่วนใหญ่จะหนูจะแบบหนูจะอยู่ที่กิจกรรมโรงเรียนนะวันเด็กอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ใช่ใช่พี่เหมือนเจเลยก็จะอยู่แบบโรงเรียนอะไรเงี้ย
ใช่
โรงเรียนเขาเล่นอะไรกันหรอ ปาลูกโป่ง
เล่น แบบไม่รู้ก็แบบ เด็กน้อยจริง
มีแบบ เขาจะ
ไม่แต่แบบบางโรงเรียนอย่างโรงเรียนสีตาตอนเด็กๆเนี้ยเขาก็จะแบบว่ามีสายไหมมีซุ้มเกมแล้วก็มีแบบบ้านที่เป็นเป่าลมยางที่แบบ
อ่า
อ่า
ใหญ่ๆอ่ะ
บ้าน ใช่บ้าน
นึกออก
อ่าใช่ แต่อย่างของสิตาใช่ไหมคือสิตาอยู่แพร่แล้วแบบวันเด็กอะมันก็จะมีงานวันเด็กที่แบบว่าที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะสนามกีฬาจังหวัดอะแบบอะไรประมาณนั้นเขาก็แบบ
อืม
โดดร่มโชว์หรือแบบว่า <laughs> เครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อ่า
สุดปังมาก
แบบคลาสสิกอะแล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่าไม่รู้ทุกคนเคยเห็นแบบว่า ลูกโป่งที่อัดแก๊สที่มันทำให้ลอยได้ไหมที่มันเป็นแบบรูปตุ๊กตาที่
อ่าที่มันเป็น
อ่า
แบบเป็นรู ปการ์ตูนแบบ
อะไรใช่ไหม
ต้องมีประจ
มีโดเรมอนมีอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนเด็กๆอยากได้มากแต่ว่าแบบที่บ้านไม่ยอมซื้อให้
เออถ้าซื้อลูกโป่งเข้าไปจะเข้าไปกินในร้านอาหารไม่ได้ใช่ปะ
ทุกวันนี้ก็ยังอยากได้อยู่ ใช่
เออ
บางทีก็จะแบบซื้อมาปุ๊บก็ปล่อยแบบอยู่ดีก็เผลอปล่อยหลุดมือ
มันก็ไหล
เออ
แล้วก็ไปแล้ว
เอ้ยไม่ใช่มันก็ลอยไปไหนก็ไม่รู้
ใช่มันชอบลอยไปติดต้นไม้
วัยเด็กในความทรงจำ
เออ แล้วสาวเชียงใหม่อะคะนิ้งไปเที่ยวไหนหรือเปล่าวันเด็ก
อย่างหนูเหรอวันเด็กถ้าช่วงวันเด็กก็ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการล่าสมุดแล้วก็ดินสอต่างๆนานาพร้อมกับขนมก๊อบแก๊บค่ะเราจะต้องพกถุงหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ย
ใบแล้วจะเข้าทุกซุ้มที่มีอยู่แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าเต็งรวยหนังสือมาก
เฮ้ย
ได้ดินสอมาเยอะ
สุดปังอ่ะเออแล้วสาวพิษณุโลกล่ะไข่หวาน
ของหนู ของหนูเหรอคือไม่คือบางปีก็จะไปแต่บางปีก็จะเป็น feel แบบว่าคือโรงเรียนนะคือหนูเป็นเด็กกิจกรรมใช่ไหมแล้วคุณครูเขาจะแบบพาไปแบบว่าเขาเรียกว่าไงจัดกิจกรรมในการแบบว่า
ว้า
Happy birthday
Happy
Happy birthday
Happy birthday to
Happy
birthday to ไข่
you
หวาน
Happy birthday ใครวะ ขอบคุณค่ะพี่นะโอเค่
เก ง
หนูจะอวยพรเอาแล้วลืมเลยเมื่อกี้
ขอพรก่อนหนึ่ง แคปค่ะทุกคนแคปแคปแคปน้องไข่นะคะ
โอเคฟังนะคะหนึ่งสองสาม เย้
เย้ โอ้
โอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวไข่หวานน่ะนั่งไลฟ์ไปแล้วก็เออหิวกินไปด้วย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งกินไปด้วย
ขอบคุณค่ะสาธุขอบคุณค่ะพี่นะ
สาธุ
<laughs>
โอเคค่ะ
ถึงไหนแล้วนะลืม
โอเคเราต่อ ก็คือพอเหมือนแบบว่าไปใช่ไหมโรงเรียนก็จะมีแบบมาชวนแบบเออใครหวานไปเต้นงานนี้ไหมอะไรเงี้ยคือมันจะมีชิงเงินรางวัลทุกคนแล้วแบบ
เฮ้ย
เวลาเราไปเต้นใช่ไหมเราก็จะได้เต้นแต่แบบเพลงแบบว่าเพลงลูกทุ่งแบบโอ้โหนี่หรือบางกอกอะไรอย่างเงี้ยที่เคยฟังว่า
อ่า
แล้วก็ใส่ชุดแบบว่าแบบบานๆเคยแบบได้เงินรางวัลแบบ20,000อะไรอย่างงี้ด้วยนะไปแข่ง
คุณเรียน เฮ้ย
เอามาแบ่งบ้าง
ดีอยู่นะ
สุดท้ายก็หารกันเหลือประมาณคนละ200
เล่นกันกี่คนเนี่ย
นี่แหละเป็นกิจกรรมวันเด็กของหนูใช่ค่ะ
โอ้ แล้วสาวฉะเชิงเทราอ่ะ
แล้วเป็นไอดอลแต่เด็ก
ก็ตอนประถมเขาจะมีแบบว่าเหมือนจะมีแบบเป็นร้านขนมมาตั้งแบบเป็นบูธเยอะมากแล้วก็แบบอยากกินอะไรก็ไปหยิบได้เลยอย่างเงี้ยแบบ
อื
มีหลายร้านค้าแล้วก็แบบว่าไปต่อแถวแล้วก็หยิบกินได้เลยแล้วแบบเราชอบวันเด็กมากเพราะว่ามันแบบกินอะไรก็ได้แล้วเราก็จะติดด้วยว่า
ม
ฟรีฟรี
ครบทุกร้าน
เออเออเออจริง
อ่านี่ ร้านเลย
น่าจะพวกเราทุกคนแบบว่าส่วนใหญ่วันเด็กมันก็น่าจะที่จัดที่โรงเรียนเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงเดือนมกราอะไรอย่างนี้เราก็คืออยู่โรงเรียนกันเป็นส่วนใหญ่
แบบ
โอเค
คือมันแบบเราต้องมันจะมีอย่างหนึ่งที่เป็นแบบไฮไลท์ของงานวันเด็กก็คือคำขวัญวันเด็กที่เราจะต้องจำให้ได้เพราะว่าเขา
ใช่เป็น
ใช่เพราะว่า
จะชอบ
หนึ่งใน
มันมี
ถามอ่ะ
คำถามยอด
คำถามที่ชิงของรางวัล
เฮ้ย พี่เคยแบบต้องแต่งเองด้วยแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะอุ้ยหรือนั่นมันก่อน <laughs> ผิดงานบอกว่า
ไม่น่าได้แต่งนะพี่จ๊ะ
โอเค ผิดงาน
พี่จะไม่ต้องแต่งพี่จะไม่ต้องแต่ง
โอเคโอเคนึกออกแล้ว ต่อที่วีรกรรมวันเด็กกันเถอะ
ไม่ก็คือเขาจะชอบให้เด็กอะจำแล้วเขาก็จะชอบถามเพื่อแบบไปชิงของรางวัลแบบหน้าเสาธงอะแบบส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เออ
โอ้โอ้เออนึกออก
เราต้องวิ่งแข่งกันใครถึงก่อนต่
ใช
ปีนขึ้นไป
อบได้
ตั้ง
เอเลิศอะ ไปต่อที่วีรกรรมวัยเด็กทุกคนมีวีรกรรมในวันเด็กบ้างไหม
อืม
ดูจาก
อืม
รูปแบบว่าพื้นหลังของเจเจดูเป็นเด็กแสบมากเลยเจเจจะมี
อืม
เออเจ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 
ไม่ก็แบบตอนเด็กๆจะเป็นไม่รู้นะหนูอาจจะคิดไปเองแต่หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบถ่ายรูปแบบน่ารักน่ารักอ่ะจะเป็นแบบประมาณด้านหลังนี่แหละชอบทำอะไรแบบ
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ยใช่เพราะว่า
รักอ่ะ
น่ารักออก
จริงแล้วหนูไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยเป็นอย่างนี้หรือไม่ก็เป็นคนชอบแบบปีนเงี้ยปีนในรถอะไรเงี้ย <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยใช่ประมาณนี้
อืมก็แบบว่าเป็นเด็กโซนเด็กโซนนี้
ใช่
อืม
ของหนู
คนอื่นค่ะ
ฮะ
พอหาเป้าหมายก่อน ไข่หวาน
โอเคได้จะเล่าให้ฟัง
เราจะมีเรื่องเล่า
คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบพ่อกับแม่ยังไม่รู้เลยอะเพราะว่ามันเป็นงานที่โรงเรียนจะมีแค่คนในโรงเรียนคือคนทั้งโรงเรียนอะรู้คือเหมือนต่อจากที่สิตาพูดเมื่อกี้เลยคือเขาก็จะมีถามคำถามใช่ไหมแล้วก็แบบว่าให้เด็กอะวิ่งไปแบบใครไปถึงก่อนก็จะได้ของรางวัลแล้วอันนั้นมันแบบเหมือนตอนนั้นเป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนเป็นตุ๊กตาใหญ่มากอะแล้วมันน่ารักมากแล้วเขาก็ถามคำถามประมาณนั่นแหละแบบคำขวัญวันเด็กคืออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ยะ อ๋อ
แล้วนี่ก็แบบอยากได้มากก็วิ่งออกจากแถวอะวิ่งแบบวิ่งแบบไม่สนอะไรเลยสรุปแบบก็คือหน้าทิ่มอะแบบหน้าทิ่มตรงแบบหน้าเวทีอะ
เรื่องนักสู้อะเนาะ
ก็คือเด่นเลยทั้งงานเด่นมาก
โอ้
แล้วคนเจ้าของงานก็เลยบอกว่าหนูไม่ต้องตอบแล้วลูกหนูเอาไปเถอะลูกพี่เข้าใจแล้วว่าแบบหนูอยากได้จริงๆนั่นแหละ
จริงเหรอ
ก็คือ
อ๋อ
เออ
วีรกรรม
โอ้เราแบบว่าเลือดนักสู้ตั้งแต่เด็กอะ
ใช่
จริง
เรื่องแบบว่าแข่งขันอะไรคือเราไม่มียอม เพราะฉะนั้นต้องติดตามในเบรกสองวันนี้เรามีเกมอะไรเล่นโอเคไหม
ใช่ เออได้เลย พร้อมมาก
เออ โอเคเห็นคันนี้แบบสายตาว่างเปล่ามากไปที่เหมยดีกว่าเหมย
ขอบคุณที่ใคร
ต่อไปก็
ไม่เป็นไรเนาะ
เป็นตอนอนุบาลแล้วก็แบบคือเขาจะมีลำใช่ไหมแบบใครเคยลำบ้างที่มันจะให้ถือแล้วก็แบบอย่างเงี้ย คือเพลงอะไร
ถือพาน
ลำอวยพร
สักอย่างแล้วแบบ
ไม่เคยเลยอ่ะ
เป็นดอกบัวแล้วมันจะมีก้านลงมาใช่ไหมแบบเหมือนจะต้อง
อืม
ตำใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ คือความตนอ่ะเราก็เอานิ้วอ่ะเข้าไปแหย่ข้างในอ่ะมันจะเป็นแบบ เป็นเหมือนท่อพีวี
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เอาไปแหย่แล้วก็เอาออกไม่ได้อ่ะ แล้ว
ติดอะ
ร้องไห้หนักมากแล้วมันแบบคือมันด้วยความที่มันจะแสดงแล้วไงก็เลยแบบทำไมมันไม่ออกมันไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องไห้หนักมากแล้วก็สุดท้ายก็เอาออกได้ค่ะแล้วก็ไปรำแบบหน้าเลอะน้ำตา
เออ ถึงเรื่องรำคือแบบสมัยก่อนนะคือเขาแต่งหน้าฮิตสีสีนะแบบสีเขียวสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นปะ
สีฟ้า <laughs> สี
แต่
เออ
ฟ้านี่บล็อกแบบ
สีอะ
งงมากอ่ะทำไมเป็นสีฟ้าอะแบบทุกวันนี้กลับดูรูปแล้วก็รู้สึกว่าแกล้งตัวเองมาก
เทรน หนูไม่กล้ากลับไปดูเลยพี่
เมคอัพสมัยก่อนคือไม่ได้
แม่แต่งให้อ่ะจะแก้มแบบชมพูเป็นก้อนๆใช่ใช่
สีบานเย็นชมพูบานเย็น
เออ มาสิตาบ้างสิตา
ฮะ
สิตามีไหม
คือขอนึกก่อนจำไม่ได้ว่าอันเนี้ยคือเทศกาลอะไรแต่จำได้ว่าตอนนั้นอะยังเด็กแต่น่าจะเป็นวันเด็กเนี่ยแหละเพราะว่าเหมือนพอเราเป็นเด็กใช่ไหมงายายก็จะชอบพาไปประกวดไปประกวดนู่นประกวดนี่ไปแบบทำนู่นทำนี่อะแต่ว่าเราอ่ะไม่ชอบเราแบบไม่ได้ชอบขึ้นเวทีแล้วเหมือนโรงเรียนอะก็รู้ว่าเราเป็นเด็กกิจกรรมอะไรอย่างนี้เขาก็จะชอบแบบเอาเราไปขึ้นเวทีแบบวันที่มีเทศกาลของเรียนใช่ไหมแล้ววันนั้นอะเราอะมีเพื่อนใหม่แล้วติดเพื่อน
อ๋อ
แล้วก็ไม่อยากขึ้นไม่อยากขึ้นมากๆเพราะมันต้องใส่ชุดแบบเหมือนชุดนางฟ้าแล้วตอนนั้นแบบเขินมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ปหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบเพื่อนก็บอกว่านี่ก็ไม่ต้องขึ้นไหมแล้วก็พากันหนีไปอยู่หลังโรงเรียน แล้วครูก็ประกาศหาแบบทางโรงเรียนเลยนั่นแหละแล้วแบบ
อ๋อ
เขาก็พอจบงานตอนเย็นแบบยายมารับก็แบบเขาก็คุยกับยายเลยว่าแบบเนี่ยเรื่องใหญ่นะอย่างเงี้ยแบบ
<laughs>
ขอโทษค่ะ
โอเคอยู่กับเจเจได้เลยเป็นเด็กแสบเหมือนกัน
ไม่
นะ
เรารู้เท่าไม่ถึงการ
อ๋อโอเคโอ่เคได้ได้
ใช อืม
มาคณิ้งพี่ให้หนูแล้วตาหนูแล้ว
เชิญสายตาหนูว่างเปล่ามากความทรงจำวัยเด็กหนูแบบเลอะเลือนหายไปหมดแล้ว
จริงเหรอโอเคไม่เป็นไรงั้นเอาเป็นว่าคณิ้งโตมาเป็นเด็กสาวที่สวยงามตามที่ทุกคนเห็นนะคะ
โอ้โหดีว่ะจบดี
โอเคต่อไปคำถามสุดท้ายแล้วอยากรู้มากว่าทุกคนตอนเด็กๆมีความฝันไหมว่าแบบอยากเป็นอะไร ใครอยากตอบก่อน
มี
คันนี้ไง
ใช่คันนี้ไง
คณิ้งคิดได้ไหม
อันนี้ต้องเปิดก่อน
คิดได้ค่ะคิดได้
โอเคคณิ้งมาเลย
ความฝันของหนูตอนเด็กๆจำได้ว่าประมาณรุ่น อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามหนูเคยฝันว่าหนูอยากเป็นปิกาจู
เฮ้ย
ไฟฟ้า
ใช่ แล้วแบบตอนนั้นคือหนูเล่นกับเพื่อนจริงจังมากเลยนะหนูแบบวิ่งกับเพื่อนแหละใช้ Iron Tail ใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์อะไรแบบ
โอเคก็คือที่ทุกวันนี้เล่นแบบโปเกมอนเก่งพองี้หรือเปล่า โอ้เป็นไปได้นะ
ไม่อยาก
โอเคมาที่ ไข่หวานไข่หวานไข่หวานยังไม่ <laughs> ตอนเด็ก
อืมของหนูเหรอจริงๆมีสองอาชีพอาชีพแรกอะก็คือคงจะเหมือนเด็กทั่วไปก็คืออยากเป็นหมอเพราะว่าตอนเด็กๆอะรู้สึกว่ามันไม่น่ายากเพราะว่าเวลาเราเรียนในห้องอะ
อืม
เรา <laughs> เอาพี่จะทำหน้า
มันไม่น่าพี่รู้สึกแบบว้าว เราเป็นเด็กเก่งอะเราเป็นเด็กเก่ง
เออมันเหมือนแบบเป็น feel แบบเออในห้องเราก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่น่ายากมั้งแต่พอโตขึ้นมาเรื่อยๆความฝันนั้นก็เริ่มหายไปพอรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเริ่มยากอะนะ เออแล้ว
เออ
ก็เลยมีความฝันที่สองมาก็คืออยากเป็นเชฟเพราะว่าเหมือนดูละครเรื่องอะไรสักอย่างแล้วเขาก็เป็นเชฟแล้วเราก็เลยอยากทำอาหารก็เลยแบบว่าเอออยากทำอาหารอยากเป็นเชฟแล้วไปยืมชุดเจเจมาด้วยลองรอดู
อืม เออปรึกษาท่านเชฟเราได้
ได้เลย
เออพูดถึงเชฟแหละมาที่เจเจก่อนเลยมา
โยนเลยเจเจเลย
โอเค
หาเจเจเลย
จะบอกว่าตอนเด็กอะไม่ได้อยากเป็นเชฟแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นหมอด้วยไม่ได้อยากเป็นเลย
เออจำได้มันมีตอนที่แบบออดิชั่นน่ะทุกคน่
อยากเป็น ใช
เป็นหมอ
อยากเป็นหมอ
ไม่อยากเป็นแล้วคือตอนเด็กๆอะอยากเป็นนักบินอวกาศไม่ก็นักบินนี่แหละแต่พอแบบโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วสายตาเริ่มสั้นก็เลยโอ๊ยไม่เป็นละอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่อย่างนี้เลย
เออ โอเค
ประมาณ
มาที่สิตาบ้าง
เจตาเอาถ้าเอาแบบเด็กแบบเด็กสุดๆแต่ว่าความทรงจำแรกคืออยากเล่นงิ้ว
ว้าว
เฮ้ย เราเกิดในบ้านคนจีนแหละเราเกิดในบ้านคนจีนไง
คือสิตาอยู่แพร่แล้วบ้านสิตามันใกล้กับศาลเจ้าแล้วคือโรงเรียนสิตาก็เป็นโรงเรียนจีนด้วยสิตาแบบอยู่กับแบบอะไรจีนๆมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมแล้วก็จะไปแบบดูงิ้วไปกินกระเพาะปลาบ่อย
อืม โอ
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่า
้
อุ้ยเขาแบบแต่งหน้าด้วยอยากแต่งหน้า บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออแต่ตอนเด็กๆทุกคนน่าจะอยากแต่งหน้าใช่ปะ
แต่งหน้าใช่ก็อยากเป็นงิ้วตอนเด็กๆแต่ว่าพอโตมาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเออแบบอยากเป็นแบบว่าเป็นหมออะไรเหมือนไข่หวาน เพราะว่าชอบกลิ่นโรงพยาบาลชอบกลิ่นร้านขายยา
อืม
อะไรอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าถ้าได้อยู่ในนั้นนานๆอ่ะก็จะมีความสุข
อ๋อเฮ้ยงั้นสีตาไม่ได้อย่างหนึ่งเพราะสีตาชอบกินน้ำแข็งเป็นช่างแอร์ไหม
<laughs> นั่นแหละ ฮะ มันไม่มีน้ำแข็งอยู่ในนั้น
ขายน้ำแข็งไหมพี่เจนช่างแอร์
สีตาชอบบอกว่าสีตาชอบกินน้ำแข็งเย็นๆอ่ะไม่ใช่กินแอร์
ใช่ชอบกลิ่นน้ำแข็งเย็นๆชอบกลิ่นแอร์ชอบแบบอะไรแบบนี้มาก
เออ เออ โอเคไปที่
พี่เจิ้นล่ะ
เอ้ยพี่เหรอพี่ก่อนเลยเหรอพี่เหรอพี่อยากเป็นเจ้าหญิง
เออพี่เจนก่อน
อ่า
นุ้ย
พี่อยากเป็นเจ้าหญิงมากพี่ฝันว่าแบบวันนึงแม่จะบอกพี่ว่าความจริงแล้วบ้านเราอ่ะเป็นตระกูลแบบว่าเจ้าหญิงนะอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
โอ้ยขอให้เป็น
แล้วอยากชื่อเจ้าหญิงอะไรถ้าเป็นเจ้าหญิงอะ
นะ
นี่พี่ก็เลยเตรียมมงกุฎมาวันนี้
โอ้
พี่อยากชื่ออะไรพี่อยากชื่ออะไรถ้าเป็นเจ้าหญิงอะ
พี่อยากชื่อ เหมยสมัยยากมากเลยนะ
แองเจลิน่า
เออชื่อแองเจลิน่าเหมือนเดิมแองเจลิน่า
เออแองจิ เออ
แต่ความจริงก็อยากชื่อเวอร์เวอร์เหมือนกันนะ ทุกคนเหมยช่วยคิดหน่อย เอามาตรงกลับ
อย่างโยน
โยนแบบ
โยนไปไกลนะ เออ ชื่อแองเจิลเนี่ยชื่อแองเจิลก่อน งั้นเราไปที่น้องเหมยก่อนนะคะทุกคนว่าน้องเหมยอยากเป็นอะไร
เดี๋ยวกลับมาถามพี่เจน
เป็นเหมือนเจเจเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ประกาศ ใช่
โอ
อยากเป็นนักบินอว้กาศ
ชอบดาราศาสตร์มากแบบคือกลับบ้านมาก็จะหาบทความเกี่ยวกับดาราศาสตร์อ่านทุกวันแล้วก็แบบดูสารคดีทุกวันแบบเกี่ยวกับจักรวาลนะ
อืม
เราแบบเราคลั่งไคล้อ่ะแล้วเราก็แบบ เราแบบเคยเอาร่มอ่ะกางใช่ไหมแล้วก็แบบขึ้นไปเนินสูงๆแล้วก็เดินลงมาแบบมันจะสโลว์เหมือนเรากระโดด
หนูว่าโดด
อ่า
เอา
นึกว่าโดดเหมือนกัน
ล่มแล้วขึ้นไปบนเนินสูงสูง
อยู่บนดวงจันทร์ <laughs> ว่าแบบสโลว์ลงมาไง ใช่ก็
ไม่
นั่นแหละแล้วก็แบบเหมือนไปเจอครั้งหนึ่งแบบว่าเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นยากมากเพราะว่าแบบว่าเหมือนส่วนใหญ่ก็จะรับแบบคนแบบ ฝรั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่เราก็เลยแบบโอเคไม่เป็นก็ได้นั่นแหละ
อื ม เออ
น่าสงสาร
เออ พวกเราทุกคนแบบเรามีความฝันที่แบบว่ายิ่งใหญ่อ่ะ เออ โอเคงั้นตอนนี้พี่ก็พอรู้พ่อของปากของคอแล้วว่าแบบทุกคนอยากเป็นอะไรงั้นพี่จะขออนุญาตทุกคนนะคะไปพักเบรกก่อนขอไปคิดชื่อแป๊บนึงว่าจะชื่อเจ้าหญิงอะไรดี
เดี๋ยวกลับมาถาม
โอเคนะไว้เจอกันนะทุกคนเบรกสองบ๊ายบายค่ะ
มาบอกเบรกสอง
บ๊ายบาย